พิถาชิสแตนเลสครีนและในช่วงนี้ครับเรามีภาพการเตรียมความพร้อมของเหล่านักแสดงจากภาพยนตร์เรื่องแผลเก่าเวอร์ชัน2014ที่มีเรื่องราวเกิดขึ้นณนะท้องทุ่งบางกะปิซึ่งวิถีชีวิตของผู้คนส่วนใหญ่มีอาชีพเป็นชาวนานั่นทําให้นักแสดงแทบทุกคนในเรื่องต้องเข้าใจวิถีชีวิตของชาวนาไม่ว่าจะเป็นการปลูกข้าวการขี่ควาย งานนี้ผู้กำกับภาพยนตร์อย่างม่อมหลวงพันเทวนพเทวกุลได้ใส่ใจรา,รายละเอียดจัดให้มีการเตรียมความพร้อมของการแสดงตั้งแต่ที่บ้านพักส่วนตัวของผู้กำกับเลยแหละครับาตามที่ฉันสัญญาทำไมทีมนหน้าเกลียดหน้าฉันหัเนวเจะไม่ได้นะส่งกระจกดูตัวเองสิพี่จ้อยเออระเหยพวงมาลายัยลอยไปคล้องใจของน้องเรียม โอ้คลองแสนแสบน้ำแสนใสใสเหมือนหัวใจที่รักเรียมถ้าจริงอย่างปากว่าทำไมมันไม่กล้าข้ามมาคุยกับข้าบนฝั่งนี้นะถาา้าข้าค้าม้าขึ้นไปจริงแม่ี่ย้อนให้ข้าหอมแก้มขาวของแม่สักฟอดสองฟอดไม่เลยยะแม่เดียวลูกเลยเดียวอี่อเคไปแล้ว เนื่องจากเป็นการเตรียมความพร้อมกันก่อนถ่ายทำณสถานที่จริงเหล่านักแสดงจึงต้องใส่จรตนาการเข้าไปเองครับคือคือง่ายๆเลยหนิวมันไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงมันไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงหนิวท่องตีหัวปุ๊บมันมันไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงกับแผลแรกของมันน่ะนี่เป็นผลแรกที่มันโดนเปาะนี่อ๋อพอขัดข้าวสร็จไปจับปลาช่อนมาแกงกินนะ ใครเป็นคนเข้าไปกดนโมดส้นโอในสวนม่จ้อยไอ้กวนเนี่ยออามามานี่นกลัวไอ้กวนรวมไปถึงฉากสนุกๆอย่างการเต้นกำรำเคียวที่ดนตรีประกอบนั้นมาจากปากของเหล่านักแสดงเองลุ้นๆ ห,ออหลังจากที่ได้เตรียมความพร้อมด้านการแสดงมาจากที่บ้านพักส่วนตัวของพุ่มกลับกันแล้วก็ถึงคราวที่จะต้องเจอกับเจ้าควายตัวจริงกันบ้างงานนี้ขวัญพระเอกของเรื่องที่รบทโดยนิวเชยพลกับการขี่ควายดูช่างง่ายดายและเท่สุดๆไม่เคยครับมาหลายรอบแล้วครับวันนี้มาสอนน้องๆครับกระโดดแล้วก็เอามือขึ้นนี้ ไม่ึ้นไม่คืนตายตายคืนยังไม่ได้ตายผิดกับด้านนางเอกอย่างเรียมที่รบบโดยใหม่ดาวิกาครับ ส่วนวันพรุ่งนี้ครับมาติดตามกันต่อเมื่อเหล่านักแสดงนำจากภาพยนตร์เรื่องแผลเก่าได้ลงสนามจริงและสัมผัสกับบรรยากาศการลงมือทำนาแบบทุกขั้นตอนที่บ้านควายจ,าาจาังหวัดสุพรรณบุรีจะสนุกสนานมากขนาดไหนไปนอกรอบกันต่อวันพรุ่งนี้ครับ <c oughs> ตอนนี้ละครเรื่องเล่นนางฟ้าเรื่องราวกลําสนุกเลยครับเมื่อบิวตี้ต้องมาเจอกับอีกหนึ่งบททดสอบนั่นก็คือการเป็นพนักงานขายหน้าร้าน เธอจะต้องพบเจอกับปัญหาอะไรบ้างในการมารับหน้าที่นี้ติดตามได้รายการต่อไปครับแล้ววันนี้ครับรายการนอกรอบจะลากันไปด้วยภาพกิจกรรมสุดคึกคักของเหล่านักแสดงจากละครเรื่องเล่นนางฟ้าในเวลาที่พวกเขาแต่งหน้าทำผมกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ <S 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 <S